สีดำ สีดำไปไหน สีดำธงไม่มี
หมดแล้ว
หมดแล้ว มันต้องเป็นสีดำ ไอ้สีขาวใส่ได้ด้วย
โอ้ใช่ครับลูกโอ้ใส่ได้ด้วยสุดยอดเลยลูก อาลิว พอนะครับ
เก่ง เก่งมาก
เก่งมากครับอาฝูเก่งมากครับ ฝูอาลิ่วนะครับ
จะเอาอันนี้
เดี๋ยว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 ป๊าป๊าเดี๋ยวลงวิดีโอใส่วันนี้เลย นี่อาเซียนอาเซียนอาเซียนนะครับ อื้อหืออื้อหืออื้อหือสุดยอดเลยครับ มามามา อื้อหือโหเก่งมากเลยลูก อาลิ่วสุดยอดเลยลูก ย่า ไอ้ยอย่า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  อย่าป๊าป๊าเขาว่า อืม อ๋อธงชาติสวยมากเลยอ่ะ สิงคโปร์
อันนี้ไม่มีเขา
สาวอันนู้นเลยเอาสีขาวออกเลยลูก
ติมอร์เลสเต้เอาทิ้งนี่
น่าใช่ครับใช่ครับลูกใช่ครับ ธงเพียบเลย ธง
นี่ปารากวัย
ธงทั่วโลกเลยลูก สุดยอดเลย ชอบเล่นธงที่สุด ธงชาติ
ถ่ายรูป วิดีโอ
ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  พี่ชายพี่ชายพี่ชายน้องชายพี่ชายพี่ชายกับน้องชาย พี่ชายน้องชาย ตึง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  นี่อะไรวะเนี่ย
ธงชาติไทย
ใช่ครับ ธงเหลืองด้วย
ช่วยปาเปียอะไร
ปาก
อืม
น้องเล่นกับน้องเล่นด้วย เฮ้ยระวังลูก ธงชาติไทย มาไหม
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
อันไม่มี
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
อันนี้ไม่มี
ไม่มี
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
อยู่ตรงนี้อันนี้สองชั้นนะ
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
มีปะ ตรงนั้นมีอันหนึ่งตรงหมาม่ามีอันหนึ่ง ฐาน
ฐานอยู่ไหน ฐานสิงคโปร์
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ฐานสิงคโปร์
นั่นมีอันหนึ่งด้วย
ฐานสิงคโปร์อยู่ไหน
ปลาหายนะปลาหายนะ อยู่ข้างหลังนี่ไง นี่ไง อืม อ๋อ